ตัวเสอ้ายเนี่ยพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เนี่ยไม่ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วย
ครับแต่ให้แต่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสนับสนุนคือไม่ได้สนับสนุนแต่อนุญาต
ฮะ
ให้ให้ให้คนที่เคลื่อนไหวเนี่ยภายใต้กลุ่มของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มนี้ได้
ครับ กลุ่มของตนเองของเสอ้ายเนี่ยซึ่งมีการสานต่องานในที่นี้ก็คือกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามนะฮะอพสเนี่ยนะฮะซึ่ง รอบนี้เนี่ยเสอ้ายไม่ได้มาเองแต่
มาในรูปแบบใหม่
รูปแบบใหม่
มีคนอื่นอย่างเช่นพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพนะฮะ
ครับ
มีพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณนะฮะ
ครับ
มีซึ่งเป็นกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาตินะฮะ
อืม
ครับ
พลเอกชูเกียรติตันสุวัฒน์นะฮะเป็นอดีตนายทหารคนสนิทพลตรีมนุนกฤษรูปขจร
ครับ
อืม
มีพล อากาศโทวัชระ รุธาคณีนะฮะอดีตโฆษกของ
ฤทธาคณี อืม
ของอพส คุณพิเชษฐ์พัฒนโชติอดีตพันธมิตรคุณไทยกรพลสุวรรณอดีตแกนนำขบวนการอีสานกู้ชาตินี่คือกลุ่มต่างๆที่เขา ออกแถลงการมาหกข้อ
ครับ
เขาเขาตั้งเนี่ยเป็นเหมือนว่าฝ่ายที่ต้องการโค่นระบอบทักษิณเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่า หนึ่งเขาจะเป็นกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณภารกิจคือเป็นศูนย์กลางประสานงานในการโค่นระบอบทักษิณ
ครับ
นะฮะศูนย์กลางการประสานงานในการโค่นระบอบทักษิณ
ตอนนี้เขารับรับรับภารกิจต่อจากพันธมิตรหรือว่าเขาตั้งตัวเองใหม่ฮะ
อ่า ผมว่าตั้งตัวเองใหม่ดูท่าทาง
ผมไม่เข้าใจนะ
เขาเขาประสานให้แล้วก็มีการจัดตั้งขยายมวลชนผู้รัก
แล้ว
ครับ
ชาติรักสถาบันนะครับหวงแหนแผ่นดินไทยแล้วก็สามคือจัดตั้งกองกำลังปกป้องประชาชนทุกจังหวัด
ครับ อืม
อ่าอันนี้คือภารกิจ
จะตั้งทำไมฮะปกป้องประชาชนมีใครทำอะไรประชาชนเหรอฮะ
ไม่คือเขาบอกว่าเขาต้องการโค่นระบอบทักษิณคราวนี้ สังเกตวัฒกรรมผมนะฮะว่ามันยังวนอยู่ในประโยคเดิมเนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าคือเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ย ต้องแสดงจุดยืนความจงรักภักดีนี่คือหนึ่งข้อที่เขาเรียกร้องข้อที่สองที่เขาเรียกร้องคือให้ให้
โดยยังไงผมอยากรู้เวลาที่ไปอ้างกันว่า
อืม
ไม่แสดงความจงรักภักดีเนี่ย
ต้องหยุด
ตรงไหนฮะ
ต้องทำอะไรบ้าง
การหยุดการกระทำมิอันควร
อะไร
หยุดการจับจ้วง
อะไรฮะ ละฮะตรงไหนครับ
อะไร
ฮะ
อะไร
ฮะสองคือให้นายกและพลเอกยุทธศักดิ์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยลาออก
อ๋อ
โอเคสามคือให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาข้าวยากหมากแพง
อืม อืม
อืม
นะฮะแล้วก็ปฏิรูปปตท
อ่า
เออทำไมแก๊งโค่นปต
มีปัญหามากกันนะ
คือแก๊งโค่นปตทไปแจมด้วยนิดนึง
หรือพวกนี้เคยอยู่ในบอร์ดตอนเป็นทหารเคยอยู่ในบอร์ดปัจจุบันไม่ค่อยได้อยู่ในบอร์ดแล้วเดือดร้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกนี้ไม่เคยได้อยู่ในบอร์ดไม่ได้ถึงโอเคคราวนี้
คือวาทกรรมเรื่องพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของบ้านเรา
ครับ
นะครับผมเจอคนมาเมื่อที่ที่แล้วผมเดินทางเนี่ย
อืม
คือเขามีความเชื่อจริงๆฮะเป็นพี่น้องเอ่อในอีสานท่านหนึ่งนะครับมีความเชื่อมากว่าเรามีแหล่งน้ำมันใหญ่ในอีสานแล้วทุกวันนี้เนี่ย เราถูกอเมริกาหลอกฉะนั้น
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีพอใช้
ครับ
อืม
มีเหลือด้วย
อ่า
ครับ
นะครับ
ก็ถูกอเมริกาหลอกนี่เป็นวาทกรรมที่ใช้บ่อยมากนะกับเรื่องพลังงานนะ
ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มีเรื่องนี้นะฮะให้ให้ยุติโครงการ สามจุดห้า แสนล้านนะแล้วก็สองล้านล้านอันนี้ให้หยุดเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้รัฐบาลแล้วก็สภาผู้แทนถอนร่างพรบปรองดองและนิรโทษกรรม
อืม
ครับ
อันนี้เขาคัดค้านตรงนี้
ครับ
แล้วก็ทุจริตคอร์รัปชันให้ปราบทุจริตคอร์รัปชัน
ถ้า ถ้าไม่ทำแล้วจะเป็นไงฮะ
ถ้าไม่ทำเนี่ยเขา
ถ้าไม่ทำตามหกข้อนี้เขาจะทำอะไรฮะ
เขา
เขาบอกภายในเจ็ดเขาบอกว่าหากไม่ดำเนินตามข้อเรียกร้องภายในเจ็ดวันหากไม่ดำเนินการใดๆหรือบ่ายเบี่ยงซื้อเวลากองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณจะดำเนินการนัดชุมนุมโดยสันติ
จะ
นะฮะแต่ไม่บอกว่าเมื่อไหร่
อ่าอ่าสี่สิงหารู้สึก
เอาเหรอฮะ
อ่าอ่าผมเหมือน
อ่าสี่สิงหา
อ๋อ
ได้ข่าวว่าสี่สิงหาจะเป็นงานใหญ่ที่ไหนก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ ครับอ่าสี่สิงหาคมนะฮะเดี๋ยวก็รอความคืบหน้าสำหรับกลุ่มนี้แต่ว่าก็เขาก็ดูเหมือนว่าเอาจริงเอาจังแต่ว่ามวลชนเยอะแค่ไหนอ่าเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
แต่อันนี้คนละกลุ่มกับหน้ากากขาวกับหน้ากากหนุมานอะไรใช่ไหมฮะหรือยังไง
อืม คือคือ คือผมมาเข้าใจว่าเป็นกลุ่มเดียวกันในความรู้สึกผมนะแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ยุทธศาสตร์ของเขาก็คือเนี่ยทำไอ้กลุ่มแบบนี้ออกขึ้นมาเยอะๆเพื่อให้มันดูว่ามันเกิดความชอบธรรมมันเกิดปัญหา
อืม
ครับ
เกิดความสั่นคลอนในส่วนของรัฐบาลแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะต้องเร่งกัน
อ่า
ช่วยกันโค่นล้มรัฐบาลให้ได้แต่ผมเชื่อว่าเป็น แกนนำเนี่ยเป็นกลุ่มคนเดียวกันแต่ว่าพยายามทำให้มันออกมาหลายรูปแบบ
แต่อันนี้ก็คงต้องต่อเนื่องกับ อ ของที่โลกวันนี้วิเคราะห์ด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนกับประชาธิปัตย์ก็
อ่าครับ เตรียมนะครับเข้ากรุงเทพ
เปิดเกมอยู่เปิดเกมใหญ่อยู่
ครับ
อืม
นะครับเปิดเกมไกลเปิดเกมใหญ่อยู่ฮะ
คือ หมายหมายความว่าโลกวันนี้เขาบอกว่าแตกหักในสองเดือนประชาธิปัตย์ปลุกม็อบเข้ากรุง
ครับ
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 อ่า ประชาธิปัตย์เข้ามาแนวนี้เหรอคือเขา
เขาบอกว่าไอ้พวกไอ้เวทีผ่าความจริงต่อจากนี้ไปเข้าใจว่าจะจัดแต่ในกรุงเทพ
อ๋อที่
นะฮะ
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ไปพูดคุณคุณสุเทพไปพูด
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าปลุกให้อย่างน้อยตื่นขึ้นมาหน่อยเริ่มเคลื่อนไหวหน่อย
คือเขาเสียพื้นที่ในกรุงเทพไม่ได้เลยนะครับแม้ว่าในการเลือกตั้งคราวหน้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้อง
อ่าใช่
ครับ
ยึดเก็บพื้นที่ในกรุงเทพ
ครับใน
ให้ได้มากที่สุด
ในขณะที่ ฝ่ายที่เป็นคล้ายๆ the original
ฮะ
นะครับคือกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือพันธมิตรเองเนี่ยกลับไม่ได้เดินเกมหลักในช่วงนี้เท่าที่ควรนะฮะกลับกลายไปเล่นในลักษณะของการแซวหรือการโจมตีกับตัวคุณประยุทธ์
อ่า อืม อืม
นะครับแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์เป็นหลักแต่
อืม
อืม
ว่าก็ ก็ท่วงทำนองเนี่ยนะครับที่น่าสนใจมากเนี่ยนะครับอย่างกรณีน้องไปเองเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เล่นน้องไปแรงนะครับที่อาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันเนี่ยแต่ไปมองว่า
ฮะ
คือพูดง่ายๆพันธมิตรเนี่ยยังไม่ยอมประสานเข้าเป็นเนื้อเดียวกับประชาธิปัตย์
ครับ
นะครับคือขบวนการเนี่ยยังไม่ไม่ผนึกแนบแน่นกันหมดแล้วก็ยังเล่นเล่นประชาธิปัตย์แรงตลอด
อืม ครับ
ครับก็คือเหมือนกับยังไม่ไม่ไม่ได้เป็น เนื้อเดียวกันทั้งหมด
อืม
นะครับ อันนี้ก็ก็คิดว่าสถานการณ์คงยังไม่ไม่ไม่แตกหัก
อืม
นะครับ แต่ว่าคงจะไปเน้นในแต่ละประเด็นมากกว่านะครับ
ครับ
คือลักษณะการเหมารวมและเป็นเข่งเดียวที่จะนำไปสู่ข้ออ้างในการรัฐประหารเนี่ย ไม่เห็น
อืม
นะครับ จะสังเกตสังเกตตรงนี้เพียงแต่ว่าการสร้างสถานการณ์ต่างๆ
อืม
ในการกดดันรัฐบาลในแต่ละเรื่องเนี่ยเริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าจะรวมกันเป็นเรื่องการนำไปสู่รัฐประหารเนี่ยยังไม่เห็น
ครับ
นะครับ
ส่วนพูดถึงเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยคุณประชาประสบดีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะและสสสมุทรปราการเนี่ย เขาบอกว่าในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเยี่ยมคุณทักษิณนะครับที่กรุงปักกิ่งที่ประเทศจีน
ครับ
แล้วก็ ไปอวยพรวันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณล่วงหน้าแล้วคุณประชาเขาบอกว่าคุณทักษิณได้บอก ซึ่งเป็นข่าวในวันนี้เยอะนะฮะในหลายเล่มเลยเป็นบอกว่าอยากกลับเมืองไทย
ครับ อยากกลับบ้านอ่ะ
อยากกลับบ้านอยากกลับเมืองไทยแล้วก็ หลายสำนักข่าวก็รายงาน ในเช้าวันนี้ว่าจะเป็นแบบว่าอยากกลับ วันเกิด อยากกลับวันเกิดซึ่งผมผมผมเข้าใจว่าอันนี้อาจจะมีการเหมือนกับว่าดราม่ากันไปว่า จะกลับมาวันเกิดแล้วก็ทันกับ เนี่ยประชุมสภาผ่าน
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยผ่านพรบนิรโทษกรรมอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวสักครู่จะพูดถึง
ถ้าถ้าถ้ามันง่ายขนาดนั้นแกคงกลับมานานแล้ว
เหมือนกับว่าประชุมสภาเนี่ยปูทางไปสู่วันเกิดคุณทักษิณอะไรอย่างเงี้ย
แกเกิดกรกฎาเนี่ยฮะ
ฮะ
ปลายเดือนเนี่ยฮะ
ปลายเดือนใช่ไหมรู้สึกแกเกิดกรปลาย
น่าจะปลาย
ก็ก็เป็นประเด็นที่ฮือฮากันเพราะว่าวันนี้หลายหลายคนก็พูดถึงว่าโอเคตกลงคุณทักษิณประกาศอีกครั้งว่าอยากกลับเมืองไทยเป็น
เดือนกรกฎา
ครับ
สัญญาณว่า ให้ออกพรบ รองดอง
คือทุกปีเนี่ยผมจะผมชอบตามข่าวนี้เรื่องคุณทักษิณนะ คือไม่ได้ตามข่าวว่าแกจะได้กลับบ้านหรือเปล่า เพราะว่าคงมีกระบวนการอีกเยอะ แต่ตามข่าวประเพณีชาวบ้าน ที่มีให้กับคุณทักษิณในแต่ละปีที่มีความแตกต่างกันไปเรื่อยๆ พิธีต่อชะตาพิธีอะไรเนี่ยจะเห็นความ สลับซับซ้อนของพิธีที่ชาวบ้านทำให้กับคนที่เขารักเนี่ย
ฮะ
แปลกๆทุกปี
ครับ
นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าปีนี้ไฮไลท์จะอยู่ที่พิธีไหน
มีการเตรียมการทำพิธีเสริมบารมีนะฮะสืบชะตาซึ่งรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเนี่ยเขาบอกว่า
นะครับ ครับ ครับ
ในหลายพื้นที่เนี่ยนะฮะจะมีการจัดงาน ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
อ่า ยี่สิบหกกรกฎาคม
ซึ่ง อันนี้คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเขาบอกว่าตามกำลังศักยภาพของเครือข่ายประชาชนแต่ละกลุ่มในพื้นที่เป็นการจัดงานอย่างต่อเนื่องประจำทุกปี ทำบุญเลี้ยงพระพิธีสืบชะตาเสริมบารมีต่ออายุ มีนิทรรศการผลงานของคุณทักษิณด้วยเอาผลงานจากสมัยเป็นนายกมาโชว์กันอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ ครับ
ให้คนเสื้อแดงยิ่ง ไปกันใหญ่นะฮะก็
ครับแต่เขาจะจัดเป็นย่อยๆใช่ไหมฮะตามจุดต่างๆไป
ฮะก็หลายจังหวัดฮะเขาเขาจัด
คือไม่ได้ไปงานใหญ่ที่เดียว
นู่นเลย
อืม
นะครับ
แต่คงคงเหมือนว่าแข่งกันเหมือนกันว่าโอเคพื้นที่ไหนจัดได้เต็มที่มากที่สุด
ครับ แล้วก็ต้องดูเอ๊ะแต่เข้าใจว่าปีปีที่แล้วหรือปีไหนที่ที่เหมือนกับว่ามีเข้ามาอยู่ใกล้ๆ
อืม
ใช่ไหมก็มีคนออกไปอวยพรอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ปีนี้ตกลงคุณทักษิณปักหลักที่จีนเหรอครับ
ครับ
อืมตอนที่ดูฟังจากทางนี้อยู่ปักกิ่ง
ข่าว ยังอยู่ที่ปักกิ่งใช่ไหมฮะ แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูความคืบหน้าต่อเพราะว่าในสภาก็มีเรื่องของพรบฉบับต่างๆ
ครับคาดว่า
ครับ
นะครับ
จะเข้า
ว่าจะเสนอเข้าเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องเรื่องพรบฉบับนิรโทษกรรมต่างๆนะสักครู่
ครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
แนวทางปลองดองจะเดินหน้าไปยังไง
คนชนบทตั้งรัฐบาลแต่คนกรุงเทพล้มรัฐบาล
คนหนึ่งได้ก็ต้องมีคนต้องเสียไม่ไม่มี win-win
สู้เพื่อให้ทักษิณกลับมาอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าสู้เพื่อปกป้องสถาบัน
อะไรจะมาตรวจสอบ
เผด็จการเบ็ดเสร็จเกิดไม่ได้ถ้ามันไม่มีมวลชน
เมืองไทยก็ไม่ได้สุดโต่งขนาดนั้น
การเมืองแบบแยกขั้ว ไม่มีอนาคต
จริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับวันสำคัญทางศาสนาเหล่านี้ มากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับตัวศาสนาในทุกๆวันหรือเปล่าคะพระอาจารย์ คนที่เป็นเพศที่สามสามารถมีสิทธิในการบวชหรือว่ายังไงได้หรือเปล่าคะท่าน ฆ่าเวลาบาปกว่าฆ่าคนอร่อยจนลืมกลับวัด
ใน Twitter ใน Facebook เนี่ยเอาไปยำซะ จนกระทั่งว่าไม่เหลือเค้าความเดิม ถ้าสงสัยให้ลุกขึ้นมาหาความรู้ชำระความเชื่อเพื่อเอื้อความจริง
พบกับดีว่าคาเฟ่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี
กลับเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับ เอส เอ็ม เอส เข้ามากันได้นะครับ วันนี้เราก็ให้ท่านผู้ชมสอนธรรมะเราด้วยนะฮะวันอาสาฬหบูชา
ครับ
ส่วนใหญ่จะสอนคำสะกดฮะ
ครับ
เท่าที่ดูว่าอ่านยังไงกันแน่อาสาฬหะหรืออาสาฬหะ
ครับอาสาฬหะ ตอนเด็กๆก็ทะเลาะกันแค่นี้ฮะถามอาจารย์ว่าจะออกเสียงในตัวอักษรนี้หรือเปล่า
ครับ
อาสาฬหะหรืออาสาฬหะนะฮะ
เขาบอกว่าจริงๆคำที่ถูกคืออาสาฬหะ
อืม
แต่เมื่อใช้อาสาฬหะเยอะๆก็เป็นอาสาฬหะฮะ
ครับ
ได้ได้
ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะฮะ
ครับ
ครับ
เรื่องเรื่องช่วงนี้ก็มีเรื่องในสภานะ ซึ่งทางโฆษกพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยเขาบอกงี้เขาบอกว่า เดี๋ยวในวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยนะฮะกรกฎาคมเนี่ยวิปรัฐบาลก็จะประชุมหาข้อสรุปเบื้องต้น
ครับ